ครับผมทริปนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เมืองสองแควนะครับ เอาขึ้นสามตัวครับผม ขึ้นแต่เช้าแล้วครับผมตีสี่ครับ แต่ช่วงนี้ล่ม ลาง อ่าเมิดแล้วครับเหลือแต่ล่มบน พอวาวตีล่มอยู่ครับ แต่ลานตั้งแต่ตีสี่ยันสว่างเลยครับผม มีสองห้องเมตรแปดสิบก้านลาน จุฬาซ้ายมือสุด จุฬาก้านลานมังกร แล้วก็ ว่าวหำครับหำเวียดนามครับสองเมตรครับ ตัวกลางนะครับ คลิปนี้กับพ่อยาวนะครับผม พอได้เบิ้งนะครับ นี่ครับผม นี่ว่าวหำเวียดนามขึ้นไปเป็น ยู เอฟ โอ แล้วครับ อ่านี่ครับสองห้องเมตรแปดสิบครับ ลมอยู่สูงครับช่วงนี้กำลังปล่อยขึ้นไปอีกนะครับนี่ จุฬาแก่ลายมังกรนะครับตัวนี้เมตรหกสิบเซนนะครับ ทีมงานว่าวก้านลานพิษณุโลกนะครับ บ้านเพื่อนผมเองครับทีมงานครับ นี่ครับ นี่ก็ช่างกำลังฝึกขึ้นมาใหม่ครับทั้งหมดเลยครับสามท่าน นี่ ครับดังครับ อยู่สูงมากนะครับ <laughs> น่าจะ เท่าไหร่สามร้อยเมตร ประมาณสามร้อยเมตรครับปล่อยเชือกไปนะครับ นี้ใบสิบเจ็ดครับใบใหญ่ครับตัวนี้ พันเมตรเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรใบสิบเจ็ดใบยาวเมตรยี่สิบเซนนะครับ นี่ครับตะวันกำลังขึ้นครับตะวันออกทางนู้นนะครับ ก็อีกนู่นครับทางนู้นทางนู้นอ่าชื่ออะไรนะ สนามวิ่ง แก็บเวลครับแก็บเวล แก็บเวลพิษโลกครับมีที่เดียวครับ นู่นครับ ใบหวายทั้งนั้นครับ ใบตาลเล่นครับใบตาลเล่นไหม ใบตาลเล่นไหมช่าง ช่างชัย ใบตาลเล่นไหม อ๋อมีดูใบตาลก็มีใบหนึ่งใช่ไหม ครับยังอนุรักษ์ใบตาลอยู่นะครับทางนี้ครับ โอเคมีใบตาลใบหวายนะครับแต่ใบพลาสติกมีครับใบพลาสติกมีไหม พลาสติกมีอีกใบหนึ่งโอ้ครบครับสามกษัตริย์เลยครับวันนี้ โอ้ครับทางนู้นนะครับทางแก้เวลครับแต่ทางนี้หวายหมดครับ โอ้ <laughs> ครับนี่ครับนี่พิษโลกครับอนุรักษ์ครับว่าวสนุครับจริงๆเป็นของทางอีสานครับแต่พิษโลกก็ เอามาสืบสานต่อนะครับ คนอีสานผู้ใดบ่มักว่าวนี่อายเขาเด้อครับเด้อ คนภาคกลางเขาบ่มักเล่นเด้อครับว่าวเอ้ยสนุนี่เนาะครับเนาะ <laughs> สืบสานอนุรักษ์ต่อต่อรุ่นกันไปเนาะครับผม อ่าคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับผมสวัสดีครับ